วันนี้จะพาทุกคนนะฮะมาช็อปกับแจ็คเก็ตยีนจาก GQ ครับที่บอกได้เลยว่านี่คือแจ็คเก็ตที่ใช่มากๆฮะแถมคลิปนี้ได้มีคำตอบนะฮะว่าใส่สีไหนไซส์ไหนดีฮะเดี๋ยวมาตอบให้ในคลิปนี้เลยครับใครที่เป็นคนชอบใส่ยีนนะฮะโดยเฉพาะกับแจ็คเก็ตยีนด้วยนะบอกเลยว่าพลาดแจ็คเก็ตยีนของ GQ รุ่นนี้ไม่ได้จริงๆครับซึ่งเฟบเองฮะก็ไม่พลาดอยู่แล้วฮะเพราะว่ากำลังหาอยู่เหมือนกันและช่วงนี้ฮะบวกกับเทศกาลวันหยุดยาวด้วยครับจัดลุคแนวนี้นะถือว่าโอเคเลยครับที่บอกทุกคนนะฮะว่าควรมีควรจัดนะฮะเพราะว่า GQ Jean Jacket เนี่ยเขาทำจึ้งมากครับจึ้งแรกก็คือดีไซน์2สีที่ทำมาโคตรเท่เลยฮะแต่ที่สำคัญก็คือมีความยูนิเซ็กครับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะฮะใส่ได้หมดเลยครับโดยเฉพาะกับสาวๆเนี่ยถือว่าใส่แล้วแซ่บแน่ๆฮะก็จะมีสี Midnight Blue นะฮะที่เป็นสีน้ำเงินเข้มครับกับสี Classic Blue ฮะที่จะคงความคลาสสิกสักหน่อยใครที่ชอบสไตล์ไหนก็ลองดูได้ครับและแถมใส่สบายด้วยครับเพราะว่าเป็นเนื้อผ้า cotton 100%เลยครับส่วนจึ้งที่2นะฮะที่เหมาะมากๆครับกับสายเที่ยวสาย biker เลยครับก็คือกระเป๋านี่โคตรเยอะเลยฮะคือเยอะมากจนอึ้งเลยครับว่าออกแบบได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่ามีกระเป๋าในแจ็คเก็ตเนี่ยมาให้ตั้ง9กระเป๋าเลยครับเฮ้ยเอาจริงดิโดยสีกระเป๋าแรกนะฮะก็จะอยู่ตรงหน้าอกแล้วก็ตรงข้างเอวครับสองกระเป๋านะฮะจะซ่อนอยู่ด้านหลังตรงกระเป๋าด้านข้างครับซึ่งใหญ่พอสมควรที่จะใส่ iPad หรือว่าสมุดโน้ตสักเล่มก็ได้เลยครับส่วนอีกหนึ่งกระเป๋าเนี่ยเขาจะซ่อนหลังกระเป๋าหน้าอกครับอันนี้ถือว่าทำมาได้ดีมากครับเพราะว่าสามารถใส่สมาร์ทโฟนได้ครับเวลาที่เราก้มเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าโทรศัพท์จะหล่นเลยครับหรือว่าสายท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วต้องพกพาสปอร์ตติดตัวตลอดครับก็เอามาซ่อนตรงนี้ได้เลยครับส่วนอีก2กระเป๋าสุดท้ายนะคือทำเวอร์เกินฮะลองทายซิว่าอยู่ตรงไหนติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะเฉลยแล้วกันครับก็คืออยู่ตรงแขนเสื้อนี่แหละซึ่งจะเอาไว้ใส่พวกบัตรอย่างบัตร ATM หรือว่าบัตร BTS นะฮะที่เน้นแตะจ่ายได้ครับซึ่งเวลาที่เราซ่อนตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาไว้แตะจ่ายได้แบบ cool ๆเลยฮะทำถึงมากส่วนตอนนี้นะฮะสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่นะฮะว่าจะเอาสีไหนไซส์ไหนดีครับฟิลิปก็ได้ถามดีไซเนอร์มาให้แล้วนะฮะซึ่งคำตอบที่ได้นะฮะก็คือจะใส่สีไหนก็ได้ครับเอาที่เราชอบแล้วก็มั่นใจครับเพราะว่าไม่จำเป็นนะฮะจะต้องเป็นสีเดียวกับกางเกงครับแต่สิ่งที่ควรคิดเลยฮะก็คือไซส์นี่แหละครับเราควรจะใส่ไซส์ที่พอดีกับบุคลิกของเราครับเช่นตัวเล็กๆนะฮะก็ใส่เป็นไซส์ M พอครับส่วนใครที่เป็นคนตัวสูงหุ่นเพรียวๆนะฮะก็จะได้เปรียบหน่อยครับสามารถใส่ได้ตั้งแต่ไซส์ M ไปจนถึงไซส์ XL ได้เลยครับส่วนใครที่เป็นหุ่นเล่นกล้ามนะฮะก็ควรจะเน้นที่แบบพอดิบพอดีตัวฮะจะได้ไม่ดูตัวใหญ่เกินไปสุดท้ายก็ควรจะไปลองสวมดูก่อนครับว่าตัวไหนเนี่ยเข้ากับเราที่สุดครับแต่ถ้าใครมีสไตล์ของตัวเองอยู่แล้วนะฮะก็สามารถกดสั่งไปเที่ยวได้เลยครับที่ตะกร้าด้านล่างนะแต่ขาไม่ถึง3ไม่เท่าควรจัดมาก